สวันนี้เป็นวันประชุมสภานะ
ท่านไปในนามท่านรัฐมนตรีครับ
ไม่แล้วท่านทำหนังสือลาแล้วยัง
โอ้อันนี้น่าจะลาเรียบร้อยแล้วครับ
ลาแล้วเนาะ
นะครับ แต่วันนี้ท่านมอบให้ผมมาเป็นตัวแทนท่านที่มาชี้แจง
ท่านท่านเห็นหนังสือของกรรมาธิการไหม
เห็นครับนี่ครับที่ท่านเซ็นเซ็น
ในกรรมาธิการเขียนหนังสือว่าให้ใครมาชี้แจง
ให้ท่านธรรมนัสครับ
อ่าให้มาชี้แจงด้วยตัวเองถูกไหม
ใช่ครับ ถูกครับแต่มันมีกฎหมายพรบอำนาจเรียกของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
อือฮึ ผมใช้อำนาจเรียกหรือเปล่า
อ้าวแล้วอ้าวแล้วที่ท่านอันนี้ท่านใช้อำนาจอะไรครับ
ผมใช้หนังสือเชิญ
อ๋อ
ใช้เชิญครับ
เชิญเชิญกับเรียกนี่แตกต่างกันใช่ไหมครับ
แตกต่างกันแตกต่างกัน
อ๋อแต่อย่างนั้น
ถ้าใช้อำนาจเรียกเนี่ยจะต้องมีมติ
อ๋อแต่เชิญเนี่ยจะมาไม่มาก็ได้ถูกไหมครับ
ไม่มาก็ได้
อ๋อครับ
ไม่มาก็ได้
แต่แต่วันนี้ที่ท่านเชิญไปท่านก็มอบให้ผมมาอย่างนี้ครับอันนี้ก็ขอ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 อนุญาต
คือท่านท่านธนดลผมด้วยความเคารพนะ
ครับท่านครับ
ผมไม่ได้มีอะไรกับท่าน
ครับท่านครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าในหนังสือเนี่ยเราเขียนชัดเจน
ครับ
ว่า เราเนี่ยเชิญท่านธรรมนัสและขอให้ท่านธรรมนัสเนี่ยมาด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วผมก็สบายใจมากว่าท่านธรรมนัสคงมาแน่นอน
ครับท่าน
เลยไม่ได้มีการขอมติเพื่อออกอำนาจเรียกอะไรทั้งสิ้นเพราะผมเชื่อว่าท่านธรรมนัสเนี่ยจะมา
ครับผม ครับ
นะจนกระทั่งเมื่อวานนี่แหละที่ผมไม่ได้ทราบเนาะแล้วเห็นเป็นหนังสือเชิญมา
ครับท่าน
ท่านธนดลผมเข้าใจว่าท่านต้องทำหน้าที่เนาะแต่ว่า
ครับท่านครับ
เบื้องต้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านธรรมนัสต้องชี้แจงด้วยตัวเอง
เข้าใจครับ
นะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยจะจะกล่าวหาผมยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมยืนยันกับท่านว่าผมไม่เคยไปปรักปรำ
ครับ
ท่านธนดลไม่ไม่ใช่ธนดลท่านธรรมนัสเนาะ
เข้าใจครับ
ว่าท่านธรรมนัสเนี่ยเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับท่านครับ
ท่านเองก็พูดเนาะ
ใช่ครับ
อ่าท่านก็พูดในหลายการว่าท่านก็ที่สาเหตุหนึ่งที่เปลี่ยนใจจะไม่ฟ้องผมเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าทุกอย่างมันบางมาก
ถูกต้องครับ
เนาะดังนั้นเนี่ย ผมพูดกันตรงๆนะถ้าท่านธนดลมีโอกาสได้พูดกับท่านธรรมนัสเนี่ย
ครับท่าน
ผมพร้อมให้ความเป็นธรรม ผมมารัฐมนตรีมาที่นี่เนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะมาฆ่ารัฐมนตรี พูดกันตรงๆดังนั้นเนี่ยอย่ากังวล
ครับครับ
เรามาทำงานด้วยกันวันนี้เนี่ยผมก็พูดกับหน่วยงานอันนี้ก็คุยกับพี่น้องสื่อมวลชนเลยแล้วกันถือว่าเป็นการแถลงข่าวชี้แจงข้อมูลเนาะว่าวันนี้เราคุยกับหน่วยงานเนี่ยเราต้องการที่จะทำให้
เอาเอาเอา
เอาว่าผมรับทราบในสิ่งที่ท่านธนดลตั้งใจนะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เนาะโอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ